礼拜三好สวัสดีวันพุธค่ะ วันนี้มาค่ะ日常生活中文使用的句子ประโยคภาษาจีนที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน EP 28 กันต่อนะวันนี้ มาค่ะประโยคที่ 112 ประโยคแรก请你慢说一点请你慢说一点ประโยคนี้แปลว่า กรุณาช่วยพูดช้าๆหน่อย กรุณาช่วยพูดช้าๆหน่อย请你慢说一点สะกดพินอินว่า QING เสียง3请你 NI เสียง3你慢 MAN เสียง4慢说 SHUO เสียง1说一点一点 YI เสียง4 DIANR เสียง3一点กรุณาช่วยพูดช้าๆหน่อย请你慢说一点ประโยคที่113ต่อนะ ประโยคนี้พูดว่า请你再说一遍请你再说一遍ประโยคนี้แปลว่า กรุณาพูดอีกรอบหน่อยค่ะ กรุณาช่วยพูดอีกรอบค่ะ ประโยคนี้สะกดพิมพ์ว่า请 QING เสียง3请你 NI เสียง3你请你再 ZAI เสียง4再说 SHUO เสียง1说一遍 YI เสียง1 BIAN เสียง4一遍อีกรอบหนึ่ง一遍คืออีกรอบหนึ่ง请你再说一遍กรุณาพูดอีกรอบหนึ่งหน่อยค่ะ ต่อกันเลยนะคะ ประโยคที่ 114请您再打一遍请您再打一遍ประโยคนี้แปลว่า กรุณาโทรมาอีกรอบนะคะ กรุณาโทรมาอีกรอบนะคะ请你再打一遍สะกดพินอินเหมือนเดิม QING เสียง3请你 NI เสียงอันนี้เขียนว่าหนิน NIN เสียง3หนินใจ ZAI เสียง4ใจตา DA เสียง3ตา一遍 YI เสียง1 BIAN เสียง4一遍หนินในที่นี้พูดกับคุณกับคนที่ไม่รู้จักก็จะใช้คำว่าหนินแต่ถ้าสมมติพูดกับหนีก็คือแบบรู้จักกันแล้วอย่างเงี้ยเนาะหนีเธอ คุณ请您再打一遍再คืออีกครั้งอ่ะ打ก็คือโทร一遍อีกรอบ请您再打一遍กรุณาโทรมาอีกรอบนะคะอ่ะต่อเลยนะ ประโยคที่115有什么事需要转告吗有什么事需要转告吗ประโยคนี้แปลว่า มีธุระอะไรให้ฝากบอกไหมคะ มีธุระอะไรให้ฝากบอกไหมคะ有什么事需要转告吗สะกดพินอินว่า y o u เสียง3有什么 h h e n เสียง2 m e ไม่มีเสียง什么อะไร有คือมี什么อะไรชื่อเรื่องธุระ h h i เสียง4ชื่อ需要 x u เสียง1 y a o เสียง4需要转告 z h u a n เสียง3转告 g a o เสียง4 9มา m a ไม่มีเสียง有什么事需要转告吗มีธุระอะไรให้ฝากบอกไหมคะคำว่า转告คือฝากบอกคำว่า需要คือต้องการจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ในที่นี้เราไม่ได้พูดนะต่อในประโยคสุดท้ายประโยคที่116นะ我在开会我在开会ประโยคนี้แปลว่าฉันกำลังประชุม我在开会ฉันกำลังประชุมสะกดพิมพ์ว่า W O เสียง3我在 Z A I เสียง4在开会 K A I เสียง1 H U I เสียง4开会ฉันกำลังประชุมโอเคค่ะวันนี้ก็จบกับ EP 28 แต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย